โอ้โห ฟัง คนละชากับเพื่อนอะไรกันเฮ้ย
อ้าว
อ่า
<laughs>
โอ้
ใส่บาตรอ๋อ
ถ่ายถ่ายบาทได้แค่นี้
สายการบินเปิดแล้วตอนนี้
นะ
สุดความอุตสาหเสริม
อ๋อเหรอโอ้ยมีแต่โต๊ะอ่ะ
ภัยร้ายปานใด ไม่ท้อ
โอ
คง้เดิม
ยพอสงแงะ
ยิ่งเติมเพิ่มแรงแห่งเพียร
มีแต่สงแงะ พอสงแงะ
สุดลึก พระคุณสุดกล่าวสุดเสียนแม้เจียนใจขาดชาตินี้มิอาจขยาดใด เพื่อฟ้า เพื่อดิน ถิ่นรัก ชาติไทย เชิดชูบูรณภาพจนตราบอสงไขย ไทยคือไทยเถิดไทยสุดใจ สิ้นใจ
นะพวกนี้กลัวกลัวเราจะไปสันติเอาเลย
เพื่อไทย นิรันดร์กาล
อย่างไวเลย ยังไม่เอามาหินก้อนใหญ่ยังไม่มา ยังไม่เอามาหินก้อนใหญ่ยังไม่มา
โอ้ย
โต๊ะไม่พอเลยเหรอ
โตไม่พอนั่งเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แม
โอ้โห
้
โต๊ะไม่พอนั่ง
ภัยพิฆาต
อ้าวสาธุสาธุ
ชาตินี้มีวิบากสุดยากตรากตรำซ้ำเติมย้ำตาม
เออเอาเอาเลย
ก็ พยายามสุดความอุตสาหเสริม
แตะไว้นั่นขี้เมา ไม่ได้ไปแตะหน่อย
ภัยร้ายปานใด
เศร้าหนึ่งเศร้า
ไม่ท้อ
โอ้
คงเดิมยิ่งเต
ดีเว้ยเนี่ย โอิ
ม้เพิ่มแรงแห่งเพี
เข้าคิวเลย
ยร
เอาแบบแซงคิวเลยอะมา
เกือบเกือบโดนเข่า
พระคุณ สุดกล่าวสุดเสียน
ข่าวแบบ hyper มากเลย เต็มปากเลย
แม้เจียนใจขาด
ตกลงจะกินหรือจะขายเนี่ย เพื่อนดินมาเลยจริง
ชาตินี้
เอาละ
มิอาจขยาดใด
นี่ไม่มีเลยไม่มีคนผัด ไม่ใช่
ไปโอ้
เพื่อฟ้า เพื่อดิน
ก้อนกลางก็เหมือนกันครับ
ถิ่นรัก
หรือ
ชาติไทย
ไม่ต้องออกก็ได้ เดี๋ยวเอา
เชิดชู
เอาดินมาถม
บูรณ
ข้างบนเสมอเลยครับพ่อท่านครับ
ภา จนตราบอสงไขย
สุวรรณสุวรรณ
ไทย
เหรอ
คือไทยเถิดไทย
ยัง เออให้ก็มองเจิดขึ้นไป
สุดใจ สิ้นใจ
มองเจิดขึ้นไปงั้นมันจะสูงกว่าดิ
เพื่อไทย นิรันดร์กาล
วันก่อนเอาแบ็คโฮมาวางไว้นึกว่า
เออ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 โอ
จะเอาแบ็ค้โฮมาใส่ไว้
ย
ไทย
ตรงนี้
พูดนะเอาละ
เถิดไทย
เดี๋ยวขึ้นไปยองอยู่บนนั่น
สุดใจ สิ้นใจ
เอาละเอาละเอาละ
เพื่อไทยนิรันดร์กาล
ไม่เอา ไม่เอา พอพอแล้ว
ไทยคือไทย
ไม่อะฮะไม่เอาอะ
ไม่เอา
เถิดไทย
อาตมาสันโดษ
สุขใจ
พอแล้ว
สิบ
พอแล้วสมาธิโต
เราไปถ่ายภาพดีกว่า <laughs> ขึ้นไปตรงนู้นถ่าย
ต้นไหนดอกขาวๆนั่น
ครับ
เนี่ย
ดอกขาวๆเป็น ดอกม่วงครับ ดอกคูณ
อาจจะพึ่งขาว
คูณต้นคูณขาว
ดอกคูณ
ปูนขาว
ครับมี นี่แหละหาหายากมาก มีคูณขาวกับคูณเหลือง
หายากมากด้วยเหรอ
ครับ
โอ้โห